อืม
อ่า วันนี้มาพบกันกับพี่เขานะครับ
อ่ะ มา
อ่า
มาผมพาพี่เดินไม่ต้องยืนอยู่กับที่เนาะ
<chuckles> ค่ะ
พี่พี่บ้านพี่อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ลาดพร้าวค่ะ
อยู่ลาดพร้าวแล้วพี่ทำ
ค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ
ทำตาไปได้กี่กี่ปีนะสองปีสองปีก็เป็นในหลับตาที่ครับเนี่ยก็
สอง สองปีค่ะ ค่ะ
แบบนี้จะไม่มีรอยเนาะหรือมีก็มีอยู่นิดเดียว
ค่ะ
สั้นๆเราไม่กรีดยาวแล้วเพราะว่าการกรีดยาวเนี่ยมันเป็นวิธีสำหรับคนแก่ คนสูงอายุหรือว่าพวกฝรั่งหรือพวกที่หนังตาเยอะๆตาห้อยๆเหี่ยวๆ แต่คน คนตาคนไทยมันเป็นแค่ทำสองชั้นเราเจาะรูแล้วขึ้นชั้นก็พอแล้วไม่ต้องตัดหนัง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีนี้ต้นกำเนิดอยู่ที่ธีรพรแล้วก็เป็นเทคนิคการล็อก นะ ตัดไหมก็ วันเดียวก็ตัดได้ สามวันก็ตัดได้ห้าวันก็ตัดได้แบบ ไม่มีไหมก็ทำได้นะครับแต่ว่า คนมักจะ <coughs> ไม่เข้าใจก็คิดว่าการล็อกอยู่ได้แค่ปีสองปีจริงอยู่ได้นานนะดูดวงตาตุงคมณีนะทำให้ตั้งนานนานแสนนาน
ค่ะ
มีอีกหลายคนผมไม่กล้าเอ่ยชื่อนะแต่อย่างคุณตุ๊กนี่ก็สนิทกันมีดาราหลายคนที่ทำ
ค่ะค่ะ
เอ่อเยอะแยะ กับเราทีนี้ไอ้เทคนิคเนี่ยต้นกำเนิดมันอยู่ที่นี่แล้วเราก็ทำเป็นเอ่อ แต่งเป็นตำราขายไปแล้วคนที่ไปก๊อปปี้ทำก็จะ ติดมั่งไม่ติดบ้างสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างก็แล้วแต่ซึ่งอันนี้ ก็มีหลายเลเวล นะครับแต่ว่าถ้าจะทำต้นฉบับก็ทำแบบพี่เขาเนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้พี่เขาเนี่ยเเดี๋ยวก็จะเอาสเต็มเซลล์ fat stem cell เนี่ยมา เสริมจมูกอีกนิดนึงเพราะตอนนี้เขาฉีดฟิลเลอร์อยู่ ก็เบื่อฟิลเลอร์แล้ว
เบื่อ <chuckles>
เราก็ดูดฟิลเลอร์ออกแล้วก็ใส่ fat stem cell เข้าไป เนาะมันก็จะอยู่ยืนยงตลอดไป
ค่ะ
ของเราทำ fat stem cell มาสามสิบปีล้มลุกคลุกคลานติดมั่งไม่ติดบ้างเมื่อก่อน เอ่อจะทำ fat stem cell เนี่ยกว่าจะติดนี่โอ้โหเป็นเกือบยี่สิบปีอะ ซึ่งตอนหลังนี่เรา จับหลักได้แล้วว่า fat มันมีสเต็มเซลล์อยู่แล้วก็
อืม ค่ะ
เราใส่สเต็มเซลล์ ให้มันเยอะเข้าไว้แล้วเดี๋ยวมันมันจะอยู่นะ ทีนี้เอ่อ เอาไขมันซึ่งมีแต่ไขมันใส่เข้าไปมันไม่อยู่มันละลายหมด นะครับเราต้อง ในก้อนไขมันนะต้องคัดสเต็มเซลล์เอ้ยคัดไขมันทิ้งแล้วเอาสเต็มเซลล์มาใช้
ค่ะ
นะครับมันก็จะเป็น กรรมวิธีใหม่ซึ่ง ตอนนี้คนเริ่มไหลมาถอดซิลิโคนกันละคนที่ต้องการโหงวเฮ้งดีแล้วก็ต้องการความปลอดภัยคนที่ใส่ซิลิโคนมานานยี่สิบปีมันก็มันก็มันเป็นอะไหล่อะเนาะ
ค่ะ
อะไหล่ใช้ไปนานแล้วก็ถอดออกแล้วเราเอา fat stem cell ใส่เข้าไปแทนตอนนี้คนที่ใช้มายี่สิบปีเคยทำเมื่อตอนอายุสามสิบ สี่สิบ ตอนนี้ก็อายุห้าหกสิบก็อายุเยอะพอสมควรก็ไม่ควรจะมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ก็สบายใจก็ถอดออกโดยเฉพาะพวกมาจากต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
ทำด้วยซิลิโคนแล้วจมูกมันแดงแล้วบางทีหนาวมันเย็นจมูก
อืม
ก็มาขอเปลี่ยนแล้วก็ใส่ fat stem cell ไป ตอนนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ happy กันหมดนะครับ
ค่ะ
เออก็เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับแต่ถ้าในวัยรุ่นอยากจะใช้ซิลิโคนโฉบเฉี่ยวตามแฟชั่นแหลมแหลมยาวยาวพุ่งพุ่งไม่หยดน้ำก็ทำกันไป
ค่ะ
วันหนึ่งอายุได้ที่ก็มาหาเรามามาถอดแล้วเปลี่ยนใหม่ได้ไม่เป็นไร
ค่ะค่ะ
เรายินดีให้ความช่วยเหลือนะครับในรายที่มันบางแหลมจนจะใกล้จะทะลุ จะมีปัญหาจะทะลุไม่ทะลุแหลไม่แหลแดงไม่แดงบวมไม่บวม มาที่นี่ถอดออกใส่ fat stem cell เข้าไปปุ๊บวันเดียว ไปทำธุระได้เลยไม่ต้องนอนไม่ต้องถอดแล้วพักเนื้อ
อืม
เป็นเวลาหลายๆเดือนไม่พักแล้วครับถอดปุ๊บใส่เลยได้เลยทุกอย่างจบภายใน หนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
<laughs> ก็ขอบคุณพี่นะครับ
ขอบคุณอาจารย์เหมือนกันค่ะค่ะค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
อ่าคุยคุยคุยกับ
เอาถามอะไร
ค่ะ
พี่ครับ
ค่ะ
อ่ะ
พี่ทำอะไรมาบ้างนะครับพี่
อ่าทำ facelock ก่อนค่ะ facelock บนค่ะ
โอ้ไหนขอดูหน่อย
กี่ปีครับ
อ่าสามปี
สามปีรอยอยู่ไหนเอ่ยขอ
ค่ะ รอยแทบไม่เห็นเลย
ลอง
<laughs> ไม่ไม่ไม่เห็นเลยค่ะมี
ไหนเออเปิดดูซิ
เนี่ยค่ะ
เนี่ยคือคือจรต้องอยู่นะ
ค่ะ
ติ่งหูต้องอยู่นะ
ค่ะ facelock บนค่ะ
เนี่ยเนี่ยจรจรต้องมีใบหูนะแล้วต้องมีจรจรต้องอยู่ที่
ค่ะ
ที่เราทำเนี่ยมันจะทุกอย่างจะอยู่อยู่ครบถ้วนไม่ใช่ว่าไปดึงข้างในแล้วหัวล้านไปเลยหรือว่าติ่งหูเสียไปเลยอย่างเงี้ยมันมันจะเป็น
ค่ะค่ะ วันรุ่งขึ้นพี่ก็ไปช้อปปิ้งเลยค่ะ
โอ้ครับงั้นพี่คุยให้ให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยนะเชิญครับครับ
มันมัน ค่ะค่ะขอบคุณอาจารย์นะคะค่ะค่ะ
ครับขอไมค์ขอไมค์ฮะอ่า
เอาอะไรอีก
อ่าก็คือพี่ทำ facelock บนมาสามสามปีเนาะ
ค่ะ สามปีนิดๆค่ะ
สามปีนิดๆอ๋อก่อนโควิดอีก
ใช่ค่ะ
แล้วทำอะไรต่อไหมฮะ
ก็หลังจากนั้นพี่ก็ทำตาเพิ่ม
อ๋อทำตาสองชั้นต่อประมาณกี่ปีฮะ
ใช่ค่ะ สองปี
สองปีก็ก็ห่างปีหนึ่ง
นิดๆค่ะ ใช่ใช่ประมาณ
อืม
นะ
แล้วก็คือตอนแรกมีปัญหาอะไรยังไงแบบกังวลในจุดไหนทำไมถึงมาทำ
เอ่อพี่ห่างตาตกมากค่ะตกตกแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าเราดูเหมือนคนมีอายุอะค่ะ
อ่า
เลยไม่ค่อยมั่นใจพอพอดึงเสร็จปุ๊บว่ามันก็เราเรารู้สึกว่าเราอยากให้ตาเราดูแบบเป็นประกายอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยมาทำดีกว่า
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือ ตอนผมไม่มีรูปก่อนทำด้วยเลยครับพี่พี่พี่มีเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องไปปริ้นก่อนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเทียบกันว่าเปลี่ยนไปแค่ไหนนะครับผม
ใช่ ได้ได้ได้ ได้ได้ ค่ะค่ะ
ก็ก็คือทำมาสามสามปีกับสองปีเนาะแล้วแล้วมีอะไรอย่างอื่นไหมฮะหรือยัง
ใช่ ยังค่ะยัง
อืมก็คือเมื่อกี้เห็นคุณหมอเขาอธิบายเรื่อง
ก็ทำ
จมูกไขมันใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เพราะว่าพี่จะทำวันที่ห้าเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะกับกับอ่า ยกคิ้วเนี่ยค่ะ
กับยกคิ้วด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ายกคิ้วนี่พี่ข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างข้างข้างล่างค่ะ
ข้างล่าง อ๋อสับบราว
ใช่สับราว
อ่าสับบราวลิฟก็ยกคิ้วใต้ใต้ใต้คิ้วอ่า
ค่ะ ใต้คิ้วค่ะค่ะ
ก็คือจมูกพี่มันมันเมื่อกี้เห็นบอกฟิลเลอร์
ก็พี่เติมมาค่ะตอนนี้พี่มีความรู้สึกว่าพี่อยากเอาออกก็เลยปรึกษาอาจารย์อาจารย์ก็เลยแนะนำให้ทำเยื่อเยื่อเทียมเนี่ยค่ะไขมัน
อ่า แล้วฟิลเลอร์นี่ สามเติมมากี่ปีแล้วสองปีสามปี
อ๋อประมาณสองปีค่ะ
สองปีอ้าวแล้วทำไมคราวนั้นไม่ยังไม่ทำจมูกเลยอะฮะ
ค่ะ คือไม่ค่อยว่างด้วยค่ะจริงๆก็เพิ่งหาเวลาได้ค่ะก็เลยอยากจะทำให้มันให้มันแบบว่าทีเดียว
อ๋อ ให้ทำ
ทำวันเดียวกันเลย
ค่อย ค่อยค่อยค่อยๆทำไป
ใช่ค่ะใช่
อืมก็คือก็เว้นช่วงไว้ว่า ว่าจมูก อีกทีหนึ่งอ่าโอ้มีรูปก่อนทำโอ้
ค่ะ ค่ะ
โอ้พี่
ใช่เปลี่ยนไปเยอะปะคะ
ใช่ โอ้พี่เปลี่ยนเยอะนะ
ค่ะ
อันนี้คือรูปเมื่อสามปี
สามปีกว่าๆนิดๆค่ะ
สามปีกว่าโอ้หางตาพี่ตกเยอะเลยอ่ะ
ใช่ค่ะใช่
โอ้ ก็คือพี่หางตาตกเยอะนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พวกตรงตรงบริเวณเนี้ยคือตกตกหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า แล้วก็ตาสองชั้นไม่เท่ากันด้วยผมเห็น
ใช่ไม่เท่ากันค่ะ
อืมพอยกขึ้นไปเสร็จปุ๊บ คุณหมอ อ่าก็ทำตาต่อใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วทำไมถึงต้องเป็นธีรพร
คือพี่ทำทั้งบ้านนะคะรวมทั้งเออแล้วก็พาเพื่อนเพื่อนหลานๆมาด้วยค่ะ
ทำทั้งบ้านด้วย อ๋อพามาทั้งครอบครัวเลยใครใครใครเป็นคนเปิดกัน
ใช่ใช่ เออเพื่อนพี่ที่ชื่อคุณโรสเนี่ยค่ะพามันเป็นคนมาทำก่อนแล้วพี่ก็แบบมีความมั่นใจก็เลยมา
อ่า อ๋อก็ก็
แล้วพี่ก็พาน้องสาวมาพาอ่าหลานพาเพื่อนสนิทมาค่ะ
อ๋อก็คือพี่มั่นใจแล้วแล้วพี่ก็พาคนคนครอบครัวเลยอะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ก็เลยมา
ใช่ค่ะ
เออแล้วคือแบบผมผมก็งงนะคือพี่เห็นเพื่อนคนชื่อรถ
ค่ะ
สวย
ค่ะ
แล้วพี่ก็ตามมาเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ได้หาข้อมูลเหรอพี่
ไม่อะค่ะพี่มีความรู้สึกว่าเออพอพี่เห็นเพื่อนทำแล้วแบบหน้าเขาเปลี่ยนไปเยอะอะค่ะ
อ่า
พี่ก็เลยแบบมั่นใจก็ก็ไม่ได้ตัดสินใจอะไรนานเลยค่ะก็แบบประมาณ วันที่เพื่อนมาทำอะพี่มาด้วย
อ๋อมาด้วย
มาเป็นเพื่อนด้วยค่ะ
ก็เลยเห็นทุกอย่าง
ก็เลยเห็นทุกอย่างเห็นขั้นตอนหมดอะค่ะแล้วเรารู้แบบชิลมากค่ะออกมาจากห้องอะค่ะของเขาทั้ง
อืม
ดึงทั้งบนทั้งล่างนะคะลิฟต์อะ
อืมแต่แต่ของพี่เขาดึงแค่ช่วงบน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมคุณหมอแนะนำแค่ช่วงบน
อ่าตอนแรกพี่เริ่มต้นจากการจะทำตาก่อนแต่ว่าอาจารย์วันนะคะบอกว่าให้ทำเอ่อ facelock ก่อนแล้วค่อยทำตาตามถ้าไม่งั้นนะมันก็จะไม่จบในครั้งเดียวอะค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นความรู้เลยนะเนี่ยเพราะบางบางคนดู
ใช่ค่ะ เพราะว่าอาจารย์แนะนำค่ะ
อ่าก็คือรูปรูปนี้นะพี่
เพราะว่าทำตาไปแล้วค่ะถ้าไม่ facelock บนนะมันก็ไม่จบค่ะยังไงก็ต้องกลับมาทำอยู่ดีเพราะฉะนั้นนะเราควร
อ๋อ
facelock ก่อนแล้วค่อยมาทำตาตาม
ก็คือหางตาพี่มันตกยังไงพี่ทำตาไปหางตาพี่ก็ยังตกอยู่
ใช่ค่ะ ใช่มันก็ไม่ได้แก้ไข
ก็อันนี้ก็คือเป็นความรู้นะเนี่ยพี่ก็คือแบบบางคนเขาไม่รู้เขาคิดว่าการทำตาคือยกหางตาด้วย
ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
แต่ไม่ใช่นะ
ค่ะค่ะ
ก็คือทำตาได้แค่ชั้นตา
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ถ้าทำ
ใช่
facelock ได้หางตาขึ้นได้ได้ทั้งหน้าเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วเราก็อาจจะแบบเหมือนเอ่อใช้เวลาดู facelock สักพักนึงแล้วถ้าเรายังไม่โอเคเราก็ค่อยมาทำได้ค่ะ
เออก็
ใช่
ก็ดีนะพี่แบบมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเลย
ใช่ใช่ค่ะ
คือคือที่นี่เขาก็ไม่ได้แบบเร่งไม่ได้อะไรใช่ไหม
no ไม่ไม่เลยค่ะแล้วก็สิ่งที่พี่ประทับใจก็คือ พี่รู้สึกว่าปลอดภัยอะค่ะปลอดภัยแล้วก็เวลาเราทำอะไรเสร็จอะเราชิลมากมันไม่ได้มีความเจ็บเลยอะมัน
อ๋อ ชิลชิลยังไงพี่
ตึงวันรุ่งขึ้นพี่ก็ไปช้อปปิ้งปกติ
อ๋อช้อปปิ้งไอคอนสยามหรือ
อ่าเอ็มคอเทีย
ที่อื่น อ๋อไปไกลด้วย
ค่ะวันรุ่งขึ้นนะคะก็ยังมีผ้าแปะนิดๆแล้วก็พี่ก็ดึงผ้าก๊อซออกมาที่นี่ก็ดึง
อืม อ๋อ เอ้าแล้วเดินปกติเลยเหรอพี่
ปกติชิล
ไม่ปวดเหรอ
ไม่ค่ะ
ไม่เจ็บ
ไม่ค่ะ
ก็คือไปแบบเดินอย่างนั้นทั้งผ้าก๊อซ
ก็ ใช่ค่ะ
โอ้โหพี่แบบ
เออ
แข็งแรงมากอะแบบเดินเดินไปเที่ยวเดินไปอะไรได้
ใช่ ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วมันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยจริงเหรอพี่
ไม่มีอะค่ะ
อืม
วันรุ่งขึ้นพี่ก็มาเปิดผ้าออกก็แค่นั้นเองค่ะแล้วก็มาล้างแผลตามปกติอะค่ะ
อ๋อก็ล้างแผลล้างแผลประมาณสามวันเนาะ
อ่า สามเจ็ดวันไอ้ตัวตัว facelock อะค่ะประมาณ
สามวันแล้วก็ตัดไหมห้าวัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าพี่บ้านบ้านพี่อยู่ที่ไหน
ลาดพร้าว
ลาดพร้าวอ๋อก็ไม่ไกลมาก
ค่ะ ไม่ไกลค่ะ
อืมเพราะบางคนเขามาจากต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ต้องอยู่กรุงเทพสักตัดไหมก่อน
เพื่อนที่ คนที่ทำคนแรกมาจากอุดรค่ะเขาก็มาอยู่โรงแรมนี่
อ๋อ อยู่สักห้าคืน
ใช่
อ่าห้าคืนเสร็จตัดไหมเสร็จกลับอุดร
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วค่อยนัดมาเจอคุณหมออีก
มา ดูแผล ใช่ค่ะ
อืมก็ก็คุณหมอเขาก็ก็นัดมา follow up เรื่อยๆเนาะพี่
ตลอดค่ะ
แล้วแล้วมีคำแนะนำอะไรยังไงไหมแบบ คนที่กลัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
อื มสำหรับพี่อะค่ะถ้ามาที่นี่ก็ไม่ต้องกลัวอะไรอะค่ะคือเรารู้สึกว่าอันดับแรกคือความปลอดภัยอะพี่มั่นใจเรื่องความปลอดภัย
อ๋อ
คือเราเราเราชิลอะค่ะแล้วก็สิ่งที่ที่สองอันที่สองคือไม่เจ็บเลย
อ๋อ
ค่ะ
โอ้ถ้าพี่ไม่มั่นใจจริงๆพี่คงไม่ทำแบบ
ไม่ไม่ค่ะพี่
อีกไม่ทำอีกไม่ทำอีกแน่ๆ
ใช่ใช่แล้วก็
อ่า
พี่พาที่เนี่ยมาประมาณยี่สิบคนแล้วค่ะ
อืมยี่สิบเลยเหรอ
ค่ะ ประมาณยี่สิบคน
ยี่สิบคน
อ่า
โอ้โหอย่างนี้อย่างนี้ก็คือพี่
ก็ล่าสุดหลานพี่เพิ่งสัปดาห์ที่แล้วเองหลานพี่ค่ะ
อ๋อ
ยกยกคิ้วกับตาสองชั้นค่ะ
ยัง โอ้ก็ก็เหมือนก็เหมือนญาติธีรพรคนหนึงเลยนะเนี่ย
ค่ะ ประมาณนั้น
<laughs> พี่มานี่บ่อยบ่อยใช่ไหม
แต่ไม่ได้มีไม่ได้มีอะไรนะหมายถึงว่าเราเราโอเคเราก็เรามาเราเราเรามั่นใจเราก็มาค่ะ
อ่ะ อ่า อ๋อก็แนะนำแบบ
ใช่
มั่นใจที่นี่ต้องเป็นที่นี่เท่านั้น
ค่ะค่ะรุ่นน้องพี่ที่เป็นคุณหมอก็มาทำที่นี่เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ค่ะพาคุณคุณหมอมาที่นี่
เขาก็คือถึงถึงเขา บอกว่าจะไปที่อื่นพี่ก็แนะนำมาที่นี่
คือ คือเขาเห็นจากตัวพี่อะค่ะความเปลี่ยนแปลงของตัวพี่กับคนรอบข้างเขาก็เลยมาค่ะแล้วพี่ก็แนะนำแล้วมันก็เขาก็โอเคค่ะ
ฮะ อืม ครับ
อ่าเขาก็โอเค
อืม
คือเราไม่ได้ไปบอกเขาว่าต้องมาเขาเขาเห็นความเปลี่ยนแปลงของเราก่อน
ครับ
อ่า
เออแต่เปลี่ยนเปลี่ยนจริงๆดูผมอ่านคอมเมนต์อ่ะสวยจริงค่ะที่นี่
ค่ะ ฮะ
อ่าคุณหมอเก่งทุกคนเลยค่ะดูตลอดเลยค่ะอ่า
ค่ะ
สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะครับเคสนี้เพิ่งไม่ใช่เพิ่งดิดึงหน้าไปแล้วช่วงบนสามปีนะครับผมแล้วก็ทำตาไปสองปีนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ จะบอกว่ามันไม่เจ็บเลยค่ะไม่ไม่เจ็บมันแค่ตึงๆเฉยๆอะค่ะ
อืม อ่าแล้วก็เขาก็จะพี่เขาก็จะแบบจะทำจมูกต่อวันที่ห้าตุลานี้
ใช่ค่ะค่ะ
จมูกไขมันเนาะ
ค่ะไขมัน
แล้วก็ ตัดหนังใต้คิ้วสับบาว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสบราวค่ะวันที่ห้า
อืม ก็คือทำวันเดียวพร้อมกันเลยวันที่ห้า
ใช่อยากทำวันเดียวกัน
แต่ก็แล้วแต่คุณหมอ
<laughs> ใช่ค่ะแล้วคุณหมอว่าโอเคค่ะ
อ๋อพร้อมกันได้
อ่าได้ได้ค่ะค่ะ
อ่าเพราะมันคนละคนละอย่างกัน
ใช่คนละอย่างค่ะ
อืมอย่าง facelock นี่มันใช้เวลาแบบก็นานนานไหมพี่สองสองสามชั่วโมงเนาะ
ประมาณสองชั่วโมงรวมรวมที่ตื่นนะคะไม่ไม่นานค่ะ
อ่า แล้วแล้วตาพี่
ตาพี่จำได้ว่าประมาณชั่วโมงเดียว
อ๋อชั่วโมงเดียว
ประมาณนั้นค่ะ
ไม่ไม่เกินชั่วโมงประมาณนั้น
แล้วก็ตื่นมาก็ไม่เจ็บไม่อะไรเลย
อ๋อตาตากับคุณหมออะไรฮะ
ค่ะ ตาคุณหมอขันติค่ะ
อ๋อคุณหมอขันติอ่าแต่ก็คือ
ค่ะ
facelock ก็ไม่ใช่อาจารย์ชลธิศก็เป็นอาจารย์ทีมแพทย์
อาจารย์ทีมแพทย์ของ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 อาจารย์แต่ว่าอาจารย์อ่าอาจารย์ก็จะมาดูให้ค่ะมาวาดมามาดีไซน์ให้ค่ะ
อ่า โอ้โหพี่
อาจารย์ชลธิศมาดีไซน์ให้
ก็ ก็พี่พามาตั้งยี่สิบกว่าคนเนี่ย
อ่า
เอออาจารย์ไม่มาดูก็ว่าละ
แกแกจะมาดูให้ให้ตลอดค่ะถ้าพี่มาช่วงค่ำใช่ไหมคะ
อ่า
พออาจารย์ปุ๊บว่าอาจารย์เขาก็จะมาวาดให้ค่ะมาออกแบบให้ทุกอย่างค่ะค่ะแม้กระทั่งคนในครอบครัวพี่อาจารย์เขาก็จะมาดูให้ดูแล้ให้ค่ะ
อ๋อ โอ้ย โอ ก็ก็เหมือนญาติญาติเลยอะพี่
ใช่ค่ะ ก็ท่านเมตตา
อ่าคือตามปกติคืออาจารย์เขาไม่ได้ดูทุกเคสนะ
ใช่ใช่ก็ก็โชคดีของพี่
ต้องแบบ ต้องแบบดวงจริงๆอ่ะ
ค่ะ
บางบางเคสคืออาจารย์เข้าไปผ่าก็มี
ค่ะ
อ่าก็แล้วแล้วแล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคถ้าอยากมาเจออาจารย์ก็ทำบุญเยอะๆนะครับ
ค่ะ
<laughs> ไม่
ก็ก็ก็ดีตลอดค่ะพี่ก็มาเจอแกตลอดค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่าก็ก็คือ อ่ะผมถามนิดนึงก็คือเพื่อนรอบข้างคนรอบข้างเห็นจากหน้าเนี่ย
อืมอืม
เป็นไง
Amazing
Amazing เวลาเวลาพี่ไปขาย
<laughs> อ่า
ขายไม่ได้ขายดิแบบเชิญชวน
อ่า ค่ะ
ญาติเชิญชวนอะไรอย่างเงี้ยพี่เอาหน้าพี่
เขารู้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราเริ่มต้นจากคนในครอบครัวเราอะค่ะเราเราไม่ได้ไปขายธีรพรอะเพราะเราเริ่มต้นจากคนในครอบครัวแล้วก็อ่าสมมติว่าญาติพี่เนี่ยค่ะ
เปิดให้ดูไหม อ่า
ทำมาปุ๊บอะคือทุกคนเขาก็อยากมาทำอย่างเงี้ยค่ะคือเราไม่ต้อง
ครับ
คือเราเราเอาตัวเราอะค่ะเป็น
อืม
อ่าเป็น เป็นเขาเรียกอะไรเป็นผลงานนะคะ
เป็นแบบ เรียกว่าอะไรเราเราทำมาแล้วเราปลอดภัยแล้วเราผ่านมาแล้วอ่ะมันเป็นประสบการณ์เราแล้วอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะเขาเขาเห็นเขาเห็นของจริงอะค่ะ
เราก็บอกต่อได้ อืมพอเห็นของจริงคนมันก็เลยเชื่อถือนะ
ค่ะ ใช่ใช่
คนก็เลยเชื่อตามนะ
<laughs> ค่ะ
ก็เลยแบบอ่าไหนๆก็เรียกว่าอะไรก็เป็นญาติด้วยนั่นแหละอ่า
ค่ะ
ก็คนรู้จัก
ญาติเพื่อนค่ะ
คงคงไม่ได้หลอกคงไม่ได้อะไรเราขนาดนั้น
ไม่ล่ะค่ะ <laughs> ค่ะ
อ่า ก็คือมั่นใจจริงๆ
ค่ะ
ก็
มั่นใจมากค่ะ
อืมแต่แต่ก็คือให้เข้ามาปรึกษาก่อนเหมือนกันใช่ไหมพี่
อ่า ใช่ค่ะค่ะปรึกษาส่วนมากอ่ะบางทีไม่ไม่ได้ปรึกษาเลยนะคะพี่พามาแล้วก็นัดวันเลยเพราะว่าน้องๆที่ดูแลอะค่ะเขาก็เขาก็จะเป็นมืออาชีพค่ะพอเขาดูปุ๊บเขาก็จะรู้ว่าคนนี้ต้องทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ
แล้วแต่ว่าก่อนที่จะทำก็อาจจะมี consult รอบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือ
ค่ะ
consult ปกติก่อน
ใช่ปกติก่อนค่ะ
แล้วก็ค่อยค่อยนัดวันกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า คือบางคนเขาก็ มาจากต่างประเทศหรือต่างจังหวัดเขาก็นัดเลยก็ปรึกษาก่อนตอนเช้าเสร็จตอนเย็นก็ทำก็มี
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
อ่า แล้วก็คือ
หลานพี่อะมาก็ทำเลยนะคะพี่แค่ส่งรูปให้น้องๆที่ดูแลอะค่ะ
อ่า
แล้วก็นัดมาทำเลยค่ะเออค่ะ
โอ้แสดงว่ามั่นใจมาก
มากค่ะมาก
ผมว่าเขาก็ต้องมีแบบ ไปหารีวิวนั่นแหละ
อ๋อ
เพราะรีวิวคลินิกเขาค่อนข้างเยอะนิดนึง
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วพี่ได้เคยได้เคยเข้าไปดูรีวิวคลินิกไหมหรือไม่ได้เลย
ก็มีค่ะ
มีบ้างเนาะ
ค่ะมีบ้างค่ะ
อ่า
แต่ว่าไม่ไม่
ไม่ได้ดูเยอะ
ไม่ได้ดูเยอะเพราะว่าเราเราเราโอเคอยู่แล้วค่ะเรามั่นใจอยู่แล้ว
อ่าเรามั่นใจอยู่แล้วก็เราก็เลยแบบไม่ได้ดูเยอะอ่า
ค่ะ ค่ะ
คือ ต้องบอกยังไงดีคือคุณ ถ้าใครที่ดูอยู่เนี่ยมีคำถามอะไรถามพี่เขาได้เลยนะครับก็คือพี่เขาคือผู้ใช้จริงอ่ะประสบการณ์จริงอ่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
รีวิวรีวิวจริงๆไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลยนะครับ
ห้าห้าสิบห้าสิบกว่าค่ะ
อ่า
อ่าหนูว่าเชื่อว่าคนที่ดูอยู่อะค่ะหรือว่าถ้าเกิดคลิปนี้ออกไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีคนสนใจอยากมาทำที่ธีรพรแต่ว่าก็ยังมีข้อสงสัยว่าอ่าแพงเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับพี่น้ำแล้วราคานี้กับผลลัพธ์แบบนี้พี่น้ำถือว่าแพงไหมคะ
อืม อืม สำหรับพี่พี่คิดว่าไม่แพงค่ะ ค่ะเพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าพี่เข้ามาแล้วพี่เอ่อ ปลอดภัยอะค่ะแล้วพี่มีความรู้สึกว่าน้องๆหรือว่าทีมแพทย์ทุกคนอะ มันมันอบอุ่นนะคะอืมแล้วก็ เขาดีไซน์ทุกอย่างให้มันเหมาะกับเราอะค่ะ
อืม
ไม่ไม่ไม่มีแบบว่าจะมาแบบว่าทำอันนู้นเพิ่มทำอันนี้เพิ่มไม่มีค่ะคืออาจารย์จะมองว่าคือบุคลิกเราเป็นยังไงและเราเหมาะสมที่จะทำแบบไหนอะไรเงี้ย
อ่า
อืมแบบพี่มีความรู้สึกว่าพี่เดินเข้ามาพี่ก็แบบโอเคมากแล้วค่ะแล้วก็มาเรื่อยๆอันนี้ก็ครั้งที่
อืม
วันที่ห้านี่ก็คือสี่ครั้งแล้วค่ะ
อืม
ใบหน้าพี่อะค่ะที่พี่จะทำ
ก็คือทำทำครบสี่อย่าง
ใช่ค่ะ
อ่าแล้ว
ก็จะก็มีจะทำอีก
ฮะ คุ้มคุ้มค่าไหม
<laughs> มาก
มากเลย
ค่ะมาก
มากถ้าแบบ อะไรที่พี่คิดว่ามันแพง คือนิยามคำว่าแพงหน่อยพี่ สิ่งที่ไม่คุ้มค่าใช่ไหมพี่หรือว่ายังไง
พี่ มันผลลัพธ์อะ
ผลลัพธ์เหรอ
ผลลัพธ์อะถ้ามันออกมาไม่โอเคมันก็คือแพง
อ่า
เออแต่ถ้าเกิดว่ามันออกมาโอเคมันไม่มีอะไรแพงอะแล้วที่พี่เชื่อมากคือเรื่องความปลอดภัยอะมันมันรู้สึกว่าเราเรา safe อะค่ะหลายๆอย่างแล้วผลลัพธ์ที่ออกมาคือเราเรา
อืม
happy อะค่ะ
แล้วคือมัน
เราเปลี่ยนไปขนาดเนี้ยค่ะ
มันใช้ชีวิตปกติมันเหมือนเหมือน
ปกติมาก
เหมือนไม่ได้ทำแต่ก็คือหน้าสวยขึ้น
ปกติ ปกติมาก ใช่ค่ะ
อืม
ปกติมากบางคนเขาไม่รู้ด้วยว่าพี่ไปทำตามาอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ facelock นี่ก็จะมารู้ตอนนี้แหละ
เออ ไม่รู้ตอนนี้ ก็คือคือทางเราขอพี่เขานะครับคือพี่เขาเรียกว่าแบบเหมือนเป็นญาติเหมือนเป็นแบบมาหลายครั้งมากก็คือผมก็เห็นเคยเห็นบ้างนั่นแหละก็คือพี่เขาก็พาพาคนมาพาญาติมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเราก็เลยขอรีวิวหน่อยหนึ่ง
ค่ะก็ใช้เวลาขอนานเหมือนกันเพราะว่าพี่ไม่ค่อยว่าง
อ่าไม่ค่อยว่างด้วยใช่เพราะพี่เขาสวยจริงๆก็คือทำแล้วมันเปลี่ยนจริงๆไม่เชื่อดูก่อนทำเนี่ยก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หางตาตกเป็นหลักเลยหางตาตกนะครับก็คือหางหางตาตกหางคิ้วตกเนี่ยตรงนี้ก็หย่อนคล้อยนะครับผมก็คือดึงขึ้นไปแล้วก็ทำตาให้มันเท่ากันนะครับแค่นี้ก็เปลี่ยนแล้วสวยขึ้น
อืม
อืมแล้วก็เรื่องจมูกกับ ใต้ใต้คิ้วก็เดี๋ยวค่อยมาทำวันที่ห้า
ใช่ ค่ะใช่
เราค่อยมาอัปเดตกันใหม่อีกที
ได้ค่ะค่ะ
อ่า
ค่ะ
ก็มีคนถามว่าทำเจ็บไหมคะ
ไม่เลย
อืม
จะบอกว่าไม่เจ็บเลยค่ะ
ครับผม อ่า ก็
ชิลมากค่ะ
ดมหลังหลังจากหลังจากฤทธิ์ยาสลบฤทธิ์ยาอะไรเสร็จก็ไม่เจ็บหรอพี่
ไม่ค่ะแค่ตึงๆเฉยๆค่ะ
บางบางที่เขาบอกว่าไม่เจ็บไม่เจ็บแต่พอฤทธิ์ยาชาฤทธิ์ยาสลบหมดปุ๊บเขาเจ็บเลย
ไม่ไม่เลยค่ะไม่ค่ะพี่ไม่ไม่เจ็บ
อืม
สำหรับพี่พี่ไม่เจ็บอะค่ะมันแค่ตึงๆเฉยๆค่ะ
อ๋อแค่ตึงๆแบบเหมือนอะไรแบบมีอะไรอยู่ที่แผลแค่นั้น
ใช่ใช่ค่ะตึงๆปวดก็ไม่ปวดค่ะ
อ่า
ค่ะ
อืมก็มีคนถามอันนี้ก็ตอบตอบให้เข้าใจนะครับว่าเจ็บเนี่ยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อ่า อ่า ไม่เหมือนกันอ่าสำหรับสำหรับพี่ไม่ค่ะ
ใช่ อ่าแต่ที่อื่นกับที่นี่ไม่เหมือนกัน
แล้วก็น้องน้องพี่เขาก็ไม่นะคะที่มาทำตาทำอะไรก็ไม่เจ็บค่ะ
ยี่สิบคนที่พี่พามาก็คือไม่เจ็บเลย
ไม่ค่ะไม่ไม่
โอ้โหอันนี้คือพี่เขาการันตีพูดมาเลยนะครับ
ค่ะไม่ไม่เจ็บจริงๆ
อ่า แต่แต่ผมก็สัมภาษณ์มามันก็มีแบบ อ่าบางคนเขาก็ทนทนแบบทนได้บางคนเขาแบบตุ๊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 บอะไรอย่างนี้
ค่ะ ตุ๊บตุ๊บมันมีอยู่แล้วค่ะแต่ว่ามันมันไม่ได้เจ็บมันไม่ได้ปวดอะค่ะมันมัน
อ่า มันทนได้
ค่ะ
อืมมันก็ใช้ชีวิตปกติได้
ปกติค่ะปกติพี่ก็ไปทำงานปกติค่ะ
อืม อ่า
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวขอดูแผลหน่อยครับ
ค่ะ
วันนี้สามสามปีเนาะพี่
ใช่ค่ะสามปี
สามปีสามปีไม่เห็นแผลนะครับผม
ค่ะ
โอ้ตอนช่วงต้นอาจารย์ชลธิศก็ชี้ให้ดูนะครับว่าสามปีไม่เห็นแผลจอนยังอยู่ทุกอย่างยังอยู่ผมขึ้นนะครับ
ค่ะ
คือไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนฮะเพราะที่นี่ก็คือ ทำซ่อนรอยแผลนะครับขออีกข้างฮะ
ค่ะ
อ่า อ่าสามปีนะครับขอตาสองปีหน่อยฮะหลับตาครับอ่า
ค่ะ
อันนี้มันก็จะมีรอยพับรอยแต่งหน้านิดนึงนะครับ อ่า อ่ะมีแต่คนถามราคาราคานะครับดึงหน้าราคาเริ่มต้น สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับผม สองแสนหนึ่งหมื่น บาทส่วนทำตาแล้วแต่ประเภทตานะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับบางคนกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยบางคนเติมไขมันก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ อ่าแล้วแล้วแต่คนนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมมีคนชมพี่อีกแล้วสวยค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
แต่ราคาเนี้ยค่ะคือเราดูแลตลอดหนึ่งปีนะคะจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
จะดีหรือไม่ดียังไงเราเรียกกลับมาดูตลอดจะมีบริการ
ใช่ค่ะ นะคะ
full service ทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการคือครอบคลุมมากๆในราคานี้ค่ะ
ครับผมจ่ายครั้งเดียวจบนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับค่ายาก็ไม่มี
ใช่ ถูกค่ะ
อ่า
ดูแลสระผมทำอะไรให้ทุกอย่างค่ะ
ใช่
ดูแลดีมากค่ะ
ก็คือมาปรึกษาฟรีนะครับถ้าจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับเข้ามาปรึกษาก่อนแนะนำให้เข้ามาปรึกษาก็คือได้ปรึกษาคุณหมอเลยคุณหมอจริงๆนะครับแล้วก็ค่อยไปกลับไปตัดสินใจอีกทีหนึ่งหรืออยากจะทำเลยก็ทำได้เหมือนกัน
ใช่
อ่ามีแต่คนชมว่าสวยมากครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า อ่ะก็ เดี๋ยวโอ้โหคนดูก็เริ่มเข้ามาเยอะๆขึ้นพี่สวยจริงๆอะคนดูเข้ามาเยอะเลยเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้จะถามอะไรพี่เดี๋ยวพี่กลับบ้านกลับบ้านแล้วใช่ไหมพี่พี่ถ่ายอะไรครบหมดยัง
ค่ะใช่ เรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ค่ะเรียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งเรื่องเรื่องจมูกกับเรื่องตาเอ้ยเรื่องใต้คิ้วเนาะ
ได้ได้ค่ะได้ ได้ ค่ะได้
อ่ะพี่บอกบอกปัญหาเรื่องจมูกพี่หน่อย
อ่าจมูกก็คือเนื่องจากที่ว่าพี่กังวลที่มันมันอ่าปลายมันงุ้มลงมา
อ่า
แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะมันดูไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่เนื่องจากพี่ไปเติมฟิลเลอร์มาพี่ก็เลยอยากเอาออกแล้วก็อาจารย์ชลธิศบอกว่าเดี๋ยวจะเติมไขมันกับเนื้อเยื่อเทียมให้ซึ่งมันจะดูปลอดภัยแล้วก็ธรรมชาติ
อ๋อก็เลย อ๋อ อืม ฮะ
อ่าซึ่งพี่จะนัดทำวันที่ห้านี้แล้วค่ะค่ะ
อ่าแล้วใต้คิ้วล่ะฮะ
ใต้คิ้วก็ เนื่องจากพอเรามีอายุอะค่ะเรามันมีไขมันเยอะอะค่ะพี่ก็อยากดึงให้ตามันดูเป็นประกายมากขึ้นค่ะ
อ่า อ๋อให้มันขึ้นไปอีกอืม
ใช่ขึ้นไปอีกค่ะ
อ่า
ค่ะค่ะ แล้วเราเราแบบว่าทำแป๊บเดียวเราก็รู้สึกแบบเออแป๊บแป๊บเดียวอะเดี๋ยวเราก็สวยแล้วอะ
ฮะ
<laughs> ก็เลยทำค่ะ
อ่าก็คือพี่ไม่กลัวแน่นอนอยู่แล้วผมดู
ค่ะ ไม่ไม่เลยค่ะไม่
ก็คือตอนแรกก็มีกลัวกลัวบ้างไหมไม่กลัวเลย ดึงหน้าไอ้กลัวไหม
ตอน ตอนแรกๆอาจจะมีบ้างค่ะแต่ว่าพอพอเราเราทำมาแล้วเราเราไม่กลัวค่ะ
อ่า อืมก็ชิลแล้วก็อยากทำเรื่อยๆไม่ไม่ใช่เสพติดนะพี่
ใช่ค่ะ ไม่ไม่พี่พี่มีความรู้สึกว่าเรารักตัวเอง
ไม่ไม่ อ่า
เรารักตัวเองเราต้องสวยอะเราต้องดูดีในแบบของเราอะเราเราชอบแบบเนี้ยค่ะเราเรารักตัวเองเราก็ต้องทำให้ตัวเองดูดีดูตลอดเวลาสำหรับพี่นะสำหรับพี่
อ่า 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 อืมพี่พี่ใช้หน้าตาด้วยหรือเปล่าหรือว่า
ก็
ออกสังคม
มันเป็นเรื่องปกติค่ะถ้าเรารักตัวเองเราต้องให้ตัวเองดูดีค่ะหรือแบบใครที่เห็นเราเขารู้สึกแบบเออชื่นชมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อมันจะได้แบบเพิ่มความมั่นใจหรืออะไรด้วยอ่า
ใช่เพิ่มความมั่นใจเราค่ะค่ะ ค่ะ
นี่มีแต่คนชมบอกว่าสวยมากๆชอบค่ะเคยเคยทำมาแล้วทำก็มาทำอีกได้นะครับอ่า
ค่ะค่ะ
อ่ะก็โอเคพี่ฝากฝากหน่อยคนที่กำลังตัดสินใจหรือว่าคนที่กลัวหน่อยพี่สอง
อ่าสำหรับธีรพรนะคะพี่จะบอกว่าไม่ต้องกลัวค่ะคือขอให้เดินเข้ามาค่ะอันดับแรกก็คือมาปรึกษาเรื่องเอ่อความกังวลก่อนแล้วเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์และก็ทีมแพทย์ทุกคนนะคะจะให้คำแนะนำค่ะเรื่องเจ็บนี้ไม่ต้องกลัวแน่ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะแก้ปัญหาทีละจุดก็คือแบบอาจารย์แนะนำดีมากค่ะ ค่ะ
ก็คือพี่มั่นใจธีรพร
มากค่ะ
อ่าพี่พูดหน่อยฮะ
อ่า ค่ะมั่นใจมากค่ะ
อ่า
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
โอเค งั้นจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้าใครสงสัยอะไรยังไง
ค่ะ
คอมเมนต์กันมาได้ เดี๋ยวแอดมินเข้าไปตอบนะครับ แอดมินที่นี่เร็วมากนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้อ่าจบ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีอีกเคสหนึ่งนะครับ
ขอบคุณ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมรอดูไลฟ์สดได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวพี่พี่กลับบ้านแล้วเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยไป อ่ารอเจอวันที่ห้าอีกทีหนึ่งอ่า
ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
ค่อยมาอัปเดตกันใหม่ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ